สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมดานะคะ ช่องที่จะทำให้เรื่องธรรมะลึกซึ้ง กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราคุยกันได้ทุกวันค่ะ พี่เมย์คะมะลิเพิ่งไปเถียงกับเพื่อนมาค่ะ เขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนว่าคนเราไม่มีตัวตนน่ะ ไม่จริง เขาถามมะลิว่าถ้าไม่มีตัวตน แล้วใครล่ะคะ ที่ทำบุญทำบาป แล้วใครที่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดรับผลกรรมมะลิเถียงไม่ออกเลยค่ะพี่เมย์
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะมะลิ และเป็นสิ่งที่หลายคนก็สงสัยเหมือนกัน มันเป็นปมใหญ่ใจความสำคัญของคำสอนเลยล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าไม่มีตัวตน ในทางธรรมะที่เรียกว่าอนัตตา ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอยู่จริงนะ เรามีอยู่ แต่สิ่งที่เราชี้ว่าเป็นเรา หรือตัวฉันเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นเพียงการรวมตัวกันของส่วนประกอบ 5 อย่างชั่วคราวเท่านั้นเอง ที่เรียกว่าขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า อ๋อ ที่มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ ร่างกายของเรา ความรู้สึกสุขทุกข์ ความจำ ความคิดปรุงแต่ง และการรับรู้ ทั้งหมดนี้มันประชุมรวมตัวกันทำงาน เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนมีตัวเราขึ้นมา แต่ส่วนประกอบแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีอะไรที่มันคงที่ถาวรเลย มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตลอดเวลา
อ๋อ พอจะเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าค่ะ แต่มันยังไม่ตอบคำถามอยู่ดีค่ะพี่เมย์ว่าถ้ามันเป็นแค่ส่วนประกอบที่รวมกันแล้วก็แยกกัน แล้วใครล่ะคะที่ย้ายจากชาติที่แล้วมาถึงชาตินี้
นั่นแหละคือจุดสำคัญจ้ะ มันไม่มีใครที่ย้ายมาหรอกจ้ะ พี่จะอุปมาให้ฟังนะมะลิ ลองนึกภาพตามนะ สมมุติว่าเรามีเทียนอยู่หนึ่งเล่มที่จุดไฟสว่างไสวัยอยู่ เทียนเล่มนี้เปรียบเหมือนชีวิตในชาตินี้ของเรา เมื่อเทียนเล่มนี้กำลังจะมอดดับลง เราก็เอาเทียนเล่มใหม่ที่ยังไม่ได้จุด ไปต่อไฟจากเทียนเล่มเก่า ไฟจากเทียนเล่มใหม่ก็ลุกโชนขึ้นมา ในขณะที่เทียนเล่มเก่าก็ดับไป
พี่ถามมะลิว่า เปลวไฟบนเทียนเล่มใหม่ คือเปลวไฟดวงเดียวกันกับเทียนเล่มเก่าหรือเปล่า เอ จะว่าใช่ก็ใช่ จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ไฟดวงเดิมเป๊ะๆ เพราะมันอยู่บนเทียนคนละเล่มแล้ว แต่ไฟดวงใหม่มันก็เกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยไฟดวงเก่าเป็นเหตุนี่ค่ะ
ถูกต้องเลยจ้า นั่นแหละคือคำอธิบายของการเวียนว่ายตายเกิดจ้า ชีวิตในชาตินี้เมื่อจะดับลง พลังงานจากการกระทำ ความคิด คำพูดทั้งหมดของเรา หรือที่เรียกว่ากรรมเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน
แต่มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเชื้อไฟ หรือเป็นเหตุปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดชีวิตใหม่ขึ้นมา
ดังนั้นชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่คนเดิม แต่ก็ไม่ใช่คนละคนโดยสิ้นเชิง แต่มันคือกระแสของเหตุปัจจัยที่สืบเนื่องต่อกันมา เหมือนเปลวไฟบนเทียนเล่มใหม่ที่สืบต่อมาจากเทียนเล่มเก่านั่นเอง
โอ้โห กระจ่างเลยค่ะพี่เมย์ อุปมาเรื่องเทียนนี่เห็นภาพชัดมากๆเลยค่ะ แสดงว่าสิ่งที่ไปเกิดใหม่ ไม่ใช่ตัวตน หรือวิญญาณที่เป็นดวงดวงแบบที่มะลิเคยเข้าใจ แต่เป็นแค่กระแสของกรรม หรือพลังงานที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ สินะคะ ใช่แล้วจ้ะมะลิ สิ่งที่สืบต่อไปคือกระแสของจิตที่ถูกปรุงแต่งด้วยกรรม ซึ่งจะประกอบสร้างขันธ์ห้าชุดใหม่ขึ้นมา ดังนั้นคนที่ทำกรรมดีหรือชั่ว ก็คือกระแสนี้แหละที่ต้องรับผลของกรรมนั้นๆ ที่สืบเนื่องต่อไป ไม่ใช่ตัวตนที่เป็นก้อนเป็นแก่นแท้ที่ไหนเลย
การเข้าใจเรื่องนี้ได้จะทำให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูลงได้มาก และนั่นคือประตูบานแรก ๆ สู่ความดับทุกข์ตามหนทางของพระพุทธองค์เลยล่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่เมย์ วันนี้มะลิได้ไขข้อข้องใจที่ติดมานานมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีจ้า และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะแบบนี้อีก ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของพวกเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มะลิกับพี่เมย์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ